จะสวัสดีครับ จากร้านเจนยู Racing Shop ครับ อ่าเมื่อนี้จะพามานำเสนอครับผมอีซูซุดีแม็กยูโรสามนะครับผม อ่าลูกค้าได้เข้ามา อ่าให้จัดส่งให้ครับผมเป็นย้ายแหนบนะครับ รถตัวนี้เป็นอีซูซุยูโรสามตัวสูงนะครับผม อย่างสองห้าห้าศูนย์สิบแปดนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งทรงเดิมๆกันครับว่ามันจะทรงประมาณไหนครับ อ่าทรงเดิมๆนะครับนี่ครับ ทรงเดิมๆครับ ก่อนที่จะย้ายนะครับอ่า ก่อนย้ายก่อนจัดทรงประมาณนี้นะครับอย่างครับ ครับผม เดี๋ยวหลังจากจัดทรงเสร็จนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนะครับว่าทรงจะ แจ่มแจ้ขนาดไหนนะครับโอเคครับผม สวัสดีครับหลังจากที่ผมได้ทำการจัดทรงย้ายแหนบให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อ่าโหลดหน้าโหลดหลังนะครับผม อ่าของอีซูซุ อ่ายูโรสามตัวสูงนะครับผมหลังจากที่โหลดเสร็จ เดี๋ยวมาเบิ่ง ทรงกันนะครับว่าจะได้ทรงออกมาประมาณใดนะครับ อ่าอีซูซุยูโรสามนะครับตัวสูงหลังจากจัดทรงเสร็จนะครับผม จะได้ทรงออกมาประมาณนี้นะครับผม อ่า ทรงสวยๆครับลูกค้าอยากได้ข้างหลังสี่นิ้วสอดนะครับจัดให้นะครับ สี่นิ้วสอด หน้าเชิดนิดๆข้างหลังสี่นิ้วสอดข้างหน้า ประมาณห้านิ้วสอดครับห้านิ้วสอดครับ ทรงสวยๆครับ อ่า ทรงประมาณนี้นะครับ อ่า ผู้ใดสนใจทรงใดกะเข้ามาสอบถามได้นะครับผม อ่า ปกติคันนี้อันง่ายแหนบลงมันมันต่ำกว่านี้นะครับ เราต้องทำการดัดแหนบขึ้นอีกนะครับ อ่า เพราะว่า ง่ายแหนบลงซื่อๆคันบ่ดัดขึ้นมันมันสิเหลือประมาณนิ้วสอดนะครับ อ่าสำหรับคนอยากได้นิ้วสอดก็บ่ต้องดัดขึ้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อได้ครับผมโอเคครับ